สามีภรรยายื่นแบบแบบไหนที่จะช่วยคุณให้รอดและปลอดภัยจากสรรพากรนะคะ หลายๆคนวันนี้จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย และก็ยื่นแบบแสดงรายการกับทางกรมสรรพากรถูกต้องเช่นกัน แต่ในการยื่นแบบตรงนั้นนะคะ ถ้าคุณไม่รู้เรื่องนี้มันอาจจะสร้างปัญหาชีวิตในอนาคตให้กับเราได้นะคะ สมมุติวันนี้น้องน้ำแต่งงานนะคะ จดทะเบียนสมรสถูกต้องกับน้องตะวัน แต่ด้วยความที่ว่าธุรกิจที่คุณทำด้วยกันตรงนี้ค่ะ สรรพากรมองว่ามันคือหน่วยภาษีเดียวกันนะคะ ในการจดทะเบียนสมรสของคุณ แล้วธุรกิจที่คุณทำมันอาจจะเป็นธุรกิจที่ไม่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม สมมุติวันนี้คุณทำธุรกิจค้าขายรองเท้าทางออนไลน์ด้วยกัน แล้วคุณมีรายได้มาที่2ล้าน คุณแยกยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดามาที่คนละล้านปุ๊บ แต่รายได้อะค่ะของทั้งคู่ของน้ำกับของตะวันเมื่อมารวมกันแล้วมันคือรายได้2ล้าน มันเกิน1ล้าน8มาที่ 200,000 บาท รายได้ 200,000 บาทตรงนี้ค่ะ มันจะมีเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเกิดขึ้น เพราะการขายรองเท้าเนี่ยไม่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม ถึงแม้คุณจะแยกยื่นแบบไปกันที่คนละล้านก็ตาม แต่เมื่อเอารายได้ทั้งคู่มารวมกันทั้งก้อน คุณยังมีภาระเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเกิดขึ้น และถ้าสรรพากรนะคะนำข้อมูลพวกนี้ค่ะ มาใช้ตรวจสอบภาษีย้อนหลัง นับตั้งแต่วันที่รายได้เกินล้านแปดไปนะคะ คุณจะเจอภาษีย้อนหลังพร้อมกับเบี้ยปรับเงินเพิ่มเดินทุกเดือน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มหรือยังนะคะ สมมุติเอาจากเงิน2ล้านที่รับมาของทั้งคู่เนี่ยค่ะ คุณเกินล้านแปดมาที่ 200,000 บาท ไอ้ 200,000 เนี่ย คุณจะมีเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% อยู่ที่ 14,000 บาท นอกจากภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว จะมีเรื่องของเบี้ยปรับ 1-2 เท่า สมมุติว่าเจอเบี้ยปรับหนักหนาสาหัสมาที่ 2 เท่า 14,000 เจอเบี้ยปรับ 2 เท่าอีก 28,000 นอกจากนั้นยังเจอเงินเพิ่ม ซึ่งจะเดินทุกเดือน เดือนละ 1.5% จากยอดของภาษีที่ต้องเสียคือ 14,000 คูณ 1.5% ต่อเดือน เป็นเดือนละ 210 บาท เลย 1 วันคิดเป็น 1 เดือน ไม่ว่าเราจะอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วหรือยังก็ตาม สมมุติยอดนี้มันเป็นยอดของภาษีปี 63 นับตั้งแต่วันที่รายได้เกินล้านแปดมันจะเดินเดินเดินนะ แล้วคุณอาจจะมาถูกสรรพากรประเมินภาษีย้อนหลังตอนปี 65 คุณก็ต้องกลับไปเสียดอกเบี้ยให้กับสรรพากรนับตั้งแต่วันที่รายได้เกินนะ ถึงปี 63 เกินมา 2 ล้าน แต่พอปี 64 รายได้คุณได้มาแค่ล้านห้า มันไม่ได้เกินล้านแปด แต่นับตั้งแต่วันที่รายได้เกินล้านแปดอะค่ะ ก็จะมีเรื่อง VAT เข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อสรรพากรเอาข้อมูลมาใช้เช็คบิลย้อนหลัง วันนี้ค่ะคุณต้องกลับไปดูแล้วว่าที่ผ่านมาในการยื่นแบบแสดงรายการของคุณนะคะมันเกินล้านแปดและสินค้าหรือบริการของเราได้รับสิทธิ์ยกเว้นแบบหรือไม่ได้รับสิทธิ์ย ยกเว้น VAT เพราะเมื่อสรรพากรเอาข้อมูลมาตรวจสอบภาษีย้อนหลังมันอาจจะเป็นเงินก้อนโตก็ได้ค่ะ และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆนะคะ ก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าคุณนะคะ อยากจะได้รับสาระความรู้ดีๆในทุกๆวันนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ จะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ